นั่งเกล็ดกิน สบายสบาย อร่อยไหมลูก เก็บกินแซ่บๆ อาหารว่างของจอ อร่อยไหมลูก อร่อยไหม โอ้ กินไม่หยุดปากแล้วเว้ย <laughs> นั่งชิวๆ เท่เกิน <laughs> จ๋า นั่งชิวจังลูก ยังไง อันนี้ไข่ใคร ไข่จ๋อเหรอ <laughs> อิ่มเว้ย วันนี้อิ่มไวเว้ย <laughs> ตายแล้ว อิ่มละ วันนี้กินเยอะ กินเยอะแล้ว นี่ก็ไปหาที่พัก ยังไงลูก ไม่ได้ <laughs> จับไม่ได้ ทิ้ง ทิ้ง เดินอย่างกับเป็นวัดเองเลยเนาะ เห็นอะไรเว้ย เห็นอะไรเว้ย กิน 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 ได้ไหม ได้ไหม โหนลงมาละ โหนลงมาละ เอา เอา มันคืออะไร มันคืออะไร เอา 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 ได้เปล่า ไหน <laughs> ไหนลูก โอ้โห โหนทั้งต้นเลยอะ ได้เปล่า ฮะ ได้ไหม ฮะ ไม่มี สาผลลงทั้งต้น ได้ไหม มีป่ะ มันอิ่มแล้ว
อีกแล้ว ทำไมนี่
กินเย็น
ไปนั่งแอบทำไมตรงนั้น ฮะ
โหนั่นนี่ลงมา โหลงมาทำไมลูก ฮะ มันจับไว้ น้องมายัง
นี่ ยังนี่แหละ
มันไม่มี เจ้า
ตัวอะไรแอบไว้แอบทำไม
เอา
ฮะ กลัวอะไร แอบไปไหนออกมา
เจ้า เอา ต่อไข่
มา
ต่อไข่
ออกมานี่
เดี๋ยวหาของกินเดี๋ยว